สวัสดีครับ มาทานข้าววันนี้ได้ตำมะละกอใส่เส้น ได้ไก่ปิ้ง มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
มาดิ
มา มา มีนากินไหมเนี่ย
เดินมา
แดดร้อน
มาสิ หนูจะกินอะไร เดินมา เดินมาสิ แดดร้อนมา
โอ้ ตาย เวลานี้ด้วย
อะไรวะ แบบหน้าหงายเลย
ลุกมา
อันนี้เขาเรียกไข่ข้าวเหรอ
ฮะ ฮะ
ไข่อะไร
เดินยัง
ทำไมมันตัดยากจริง
อันนี้ตอนชิมไม่เปรี้ยว ทำไมตอนนี้มันเปรี้ยวอ่ะ
ไม่เอาหรอก ไข่ไม่ดี
ไข่บูด
ไม่เอาหรอก ไข่มันไม่ดีอยู่
ลองแล้วมั้ย
ไข่เน่า
ถูกไหม ให้มันตั้มเน่าคนเดียว
โอ้โห
ท้องเสียตั้มท้องขี้แตก
วาจาไม่สุภาพขออภัยณ ที่นี้ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ